หลังจากที่ทราบถึงระบบการทำงานของโปรแกรมแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของระบบบัญชีก็คือการปิดบัญชีประจำปี หรือในโปรแกรมเรียกว่าการปิดประมวลผลสิ้นปีค่ะ ซึ่งผลของการปิดประมวลผลสิ้นปีในตัวโปรแกรมหมายถึง การที่โปรแกรมโอนปิดบัญชีรายได้ ค่าใช้จ่าย เข้าบัญชีกำไรสะสมโดยอัตโนมัติ ซึ่งก็เหมือนการปิดบัญชีโดยระบบมือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้โปรแกรมยังทำการยกยอดคงเหลือณสิ้นปีที่ปิดไปเป็นยอดยกมาของต้นปีใหม่โดยอัตโนมัติค่ะ ขั้นตอนของการปิดประมวลผลสิ้นปี เริ่มจากดูที่รอบบัญชีก่อนค่ะ เมนูเริ่มระบบ ข้อที่ 3 กำหนดรอบบัญชี สังเกตตอนนี้วันที่เริ่มรอบบัญชีจะเป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2558 งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 จะเป็นปี 58 งวด 13 ถึงงวดที่ 24 จะเป็นปี 59 พอเวลาเราสั่งปิดประมวลผลสิ้นปีจากโปรแกรม โปรแกรมจะปิดแค่ 12 งวดแรก เพราะฉะนั้นจะปิดถึงแค่วันที่ 31 เดือน 12 ปี 2558 ค่ะ ส่วนรอบบัญชีใหม่ โปรแกรมจะเริ่มให้เป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2559 ให้โดยอัตโนมัติ และปี 2560 ก็จะเขถิบเข้ามาเป็นงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 ให้เลยค่ะ ปิดเมนูรอบบัญชีนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ 1 ที่เราจะต้องทำ เริ่มจากเราควรที่จะต้องกำหนดบริษัทปีใหม่ขึ้นมา แล้วปิดประมวลผลที่ห้องใหม่ เพื่อเวลาที่เราจะดูข้อมูลในปีเก่า เราสามารถดูได้เลยทันทีค่ะ โดยใช้ที่เมนูเริ่มระบบ ข้อที่ 8 กำหนดบริษัทใหม่ดิฉันขอแก้ไขข้อมูลทดสอบเวอร์ชัน1นะคะ ให้เป็นปี 2558 ก่อน จากนั้นดิฉันคลิกที่ปุ่มเพิ่ม ข้อมูลใหม่ที่กำลังจะสร้างก็คือขอเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นปี 2559 ช่องที่เก็บข้อมูลขอเป็น test 59 ค่ะ Enter เลือกคัดลอกจากบริษัทอื่นที่มีอยู่ในเครื่อง เลือกข้อมูลทดสอบที่เป็นเวอร์ชันปี 2558 คัดลอกข้อมูลจากห้อง test มาห้อง test 59 เรียบร้อย คลิกตกลง สร้างบริษัทใหม่เสร็จเรียบร้อย คลิกตกลง ถ้าขึ้นซ้ำกัน 2 บรรทัดแปลว่าสร้างเสร็จแล้วค่ะ กดปุ่มยกเลิกการทำงานได้เลย หลังจากนั้นเราจะทำการปิดประมวลผลที่ห้อง 2559 นะคะ ส่วนห้อง 2558 ก็คือเก็บข้อมูลไว้ดูข้อมูลปี 58 ได้เลยค่ะ คลิกปิดหน้าจอ หลังจากกำหนดบริษัทใหม่เสร็จแล้วนะคะ สังเกตที่เก็บข้อมูลจะเป็นห้องเทส 59 แล้ว ขั้นตอนที่ 2 ต่อไปเราจะต้องทำการจัดเรียงข้อมูลค่ะ ใช้ที่เมนูอื่นๆ ข้อที่ 1 จัดการแฟ้มข้อมูล ข้อที่ 6 จัดเรียงข้อมูลค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่มทุกระบบ ติ๊กถูกที่ซ่อมแซมข้อมูล ก่อนทำงานอย่าลืมนะคะ ทุกเครื่องที่ใช้อยู่จะต้องหยุดการทำงาน ถ้าเราใช้เป็นระบบแลน จากนั้นกดปุ่มทำงาน รอจนกว่าจะขึ้นเรียบร้อยนะคะ คลิกตกลง ขั้นตอนที่ 3 คือการคำนวณยอดในระบบต่างๆ ทั้ง 4 ระบบนะคะ เริ่มจากการคำนวณที่เมนูซื้อ ข้อที่ 8 คำนวณยอดเจ้าหนี้ใหม่ เลือกเจ้าหนี้ตั้งแต่คนแรกสุดคือปล่อยว่างจนถึงเจ้าหนี้รายสุดท้าย คลิกที่ปุ่มคำนวณ ระบบที่ 2 นะคะ จะเป็นระบบขาย ข้อ B boy คำนวณยอดลูกหนี้ใหม่ กำหนดเช่นเดิมค่ะ จากว่างจนถึงสุดท้าย จากนั้นคลิกคำนวณ คลิกตกลง ระบบที่ 3 คือระบบสินค้า ที่เมนูสินค้า ข้อ 7 ซ่อมแซมระบบสินค้า แล้วก็เลือกข้อที่ 4 คำนวณยอดสะสมคงเหลือและลงบัญชี เลือกรหัสสินค้าตัวแรกสุดจนถึงรหัสสินค้าตัวสุดท้าย จากนั้นการตรวจสอบตัวคุณเป็นหน่วยย่อยก็ควรที่จะติ๊กเอาไว้นะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มคำนวณ คำนวณยอดใหม่เสร็จสิ้นคลิกตกลง ระบบสุดท้ายระบบที่ 4 คือการคำนวณด้านบัญชีค่ะ ที่เมนูบัญชี ข้อ A คำนวณยอดเปลี่ยนแปลง กำหนดงวดบัญชีจาก 1 ถึง 24 คลิกที่ปุ่มคำนวณ คำนวณเสร็จสิ้นคลิกตกลง ในกรณีที่คำนวณทั้ง 4 ยอดแล้วมี Error ข้อผิดพลาดขึ้นมา ก็ควรที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆนั้นด้วยนะคะ เพื่อให้ยอดยกมานั้นถูกต้องที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ กรณีที่บันทึกบัญชีแบบ periodic เราจะต้องมีการปรับปรุงบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป ณ วันที่ 31 เดือน 12 โดยการบันทึกเดบิตสินค้าคงเหลือยอดปลายงวด เครดิตสินค้าคงเหลือยอดต้นงวด ผลต่างให้ปรับปรุงเข้ากับบัญชีต้นทุนขาย ทำเฉพาะวิธีที่เป็น periodic เท่านั้นนะคะ ส่วนวิธี perpetual ไม่ต้องทำ ในที่นี้ของเราจะเป็นแบบ perpetual ค่ะ โดยเช็คได้ที่เมนูอื่นๆ ข้อที่ 7 ดูข้อ 9 นะคะ จะเป็นแบบ perpetual เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราไม่ต้องทำค่ะ ขั้นตอนที่ 5 กรณีที่ถ้าใช้โปรแกรม Express for Windows เวอร์ชัน1.5 จะต้องทำการผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภทเสียก่อน จะต้องผ่านบัญชีทั้งปีนะคะ โดยถ้าเป็นเวอร์ชัน1.0 Express Internal ขั้นตอนนี้ไม่ต้องทำค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติเราจะไปผ่านบัญชีทั้งปี เราจะต้องเข้าไปที่เมนูบัญชี ข้อที่ 1 ลงประจำวัน ข้อที่ 1 รายการที่ยังไม่ผ่านบัญชี และเลือกสมุดรายวันที่มีข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นให้เราคลิกที่ปุ่ม Post GL สีแดง เพื่อเลือกรายการที่ผ่านบัญชี ใบสำคัญจากให้ปล่อยว่าง ส่วนถึงให้กำหนดเป็นเลข 9 ไทย 2 ตัว วันที่กำหนดตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 1 ปี 58 ก็คือปีที่เราต้องการจะปิด จนถึงวันที่ 31 เดือน 12 ปี 58 คือปีที่เราต้องการปิด ต้องโพสทั้งปีเลยนะคะ จากนั้นคลิกที่ทำงาน รอจนกว่าจะขึ้นว่าผ่านเอกสารเสร็จสิ้นคลิกตกลง สำหรับเวอร์ชัน1.0 ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้ค่ะ เพราะว่าโปรแกรมได้ผ่านบัญชีให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ขั้นตอนที่ 6 นะคะ เราควรที่จะ พิมพ์รายงานตรวจสอบยอดคงเหลือสิ้นปีที่เราต้องการจะปิด เพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะคะว่ายอดคงเหลือสิ้นปีถูกต้องหรือเปล่า เริ่มจากการ สั่งพิมพ์รายงานเกี่ยวกับลูกหนี้เลยนะคะ ที่เมนูรายงาน พิมพ์รายงาน รายงานลูกหนี้จะอยู่ที่ข้อที่ 1 แนะนำเป็น A แล้วก็ 2 ค่ะ ใช้ 1A2 รายงานลูกหนี้คงค้างแบบละเอียด ณ วันที่ขอใส่เป็นวันที่สิ้นปีที่เราปิดเลยนะคะ 31 เดือน 12 ปี 58 รหัสลูกค้าก็คือจากแรกสุดจนถึงท้ายสุด หลังจากนั้นคลิกที่ Printer จอภาพตกลง ตอนนี้เรามียอดลูกหนี้คงค้างนะคะ เป็น IV เบอร์ 3 ด้วยยอด 48,150 บาท เพราะฉะนั้นหลังปิดประมวลผล ยอดยกมาของลูกหนี้ก็จะต้องเท่ากับ 48,150 บาท เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเป็นรายงานเจ้าหนี้นะคะ แนะนำเป็นรายงาน 2A 2 ดูณวันที่ 31 เดือน 12 ปี 58 ผู้จำหน่ายคนแรกจนถึงคนสุดท้าย จากนั้นคลิกปรินเตอร์ แสดงผลจอภาพ ในที่นี้มี RR number 2 ค่ะ ด้วยยอดบิล 37,450 บาท เพราะฉะนั้นหลังปิดประมวลผล ยอดยกมาก็จะเท่ากับ 37,450 บาท เช่นเดียวกันนะคะ คลิกปิดหน้าจอ ต่อมาแนะนำรายงานสินค้าคงเหลือณวันที่ ขอเป็นรายงาน 4 2 4 สิ้นสุดณวันที่ 31 เดือน 12 ปี 58 เลือกรหัสสินค้าตัวแรกสุดจนถึงตัวสุดท้าย จากนั้นกดปุ่มปรินเตอร์แสดงผลจอภาพ สังเกตนะคะ ตอนนี้เรามีสินค้าอยู่หนึ่งคลังนะคะ เป็นจำนวนรวมแล้ว 51 สินค้านะคะ ด้วยมูลค่า 229,500 บาท ส่วนคลัง2เนี่ยไม่มียอดคงเหลือค่ะ เพราะฉะนั้นยอดยกมาของสินค้าโดยรวมแล้วก็จะเป็น 51 ชิ้น ด้วยราคา 229,500 เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนะคะ เราควรที่จะพิมพ์รายงานด้านบัญชีเก็บไว้ จะประกอบไปด้วย รายงานบัญชีข้อ 5 นะคะ แนะนำเป็นข้อ 8 กระดาษทำการ มี 581 แบบ Perpetual และ 582 แบบ Periodic แนะนำเป็น 581 นะคะ งวดบัญชีเป็นงวดที่ 12 ค่ะ งวดสุดท้าย กด Printer แสดงผลจอภาพ อันนี้พิมพ์เก็บไว้จะมีงบให้ดู 3 งบนะคะ งบทดลอง งบกำไรขาดทุน และงบดุล ในส่วนที่จะเป็นยอดยกมาก็คือในส่วนของงบดุลนะคะ มูลค่ารวมๆแล้วก็จะเป็น 362,201 บาท เพราะฉะนั้นยอดยกมาด้านบัญชีก็จะต้องเท่ากับ 362,201 บาท เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลังจากที่เราปิดประมวลผลอีกครั้งนะคะว่ายอดยกมาเป็นไปตามที่ยอดสิ้นปีหรือเปล่า ขั้นตอนที่ 7 ก็คือเราควรที่จะสำรองข้อมูลเอาไว้อย่างน้อย 2 ชุด เพราะว่าการปิดประมวลผลสิ้นปีนั้น โปรแกรมจะล้างข้อมูลปีที่ปิดออกไป โดยใช้ที่เมนูอื่นๆ ข้อ 1 จัดการแฟ้มข้อมูล ข้อ 1 สำรองข้อมูลค่ะ จากนั้นระบุที่เก็บปลายทางที่ต้องการจะสำรอง ระบุชื่อแฟ้มที่ต้องการจะสำรอง ดิฉันขอใส่เป็นชื่อย่อกิจการนะคะ จากนั้นกดเริ่มสำรอง คลิกตกลง จากนั้นกดปุ่มเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนที่ 8 นะคะ เมื่อเราปฏิบัติตามขั้นตอนที่แจ้งมา 7 ขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือกที่เมนูอื่นๆ ข้อที่ 4 ประมวลผลสิ้นปี โปรแกรมจะขึ้นคำเตือน คุณจะต้องสำรองข้อมูลเก็บเอาไว้ก่อนที่จะทำการปิดประมวลผลสิ้นปี เพราะว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างประมวลผล เราก็ยังสามารถนำข้อมูลก่อนประมวลผลกลับคืนมา เพื่อประมวลผลใหม่อีกครั้งได้ ถ้าเราทำแล้วให้เราป้อน yes เพื่อยืนยันการประมวลผลค่ะ yes ของเราคือ Y E S นะคะ จากนั้นคลิกตกลง โปรแกรมจะทำการคำนวณยอดกำไรสะสม คลิกที่ตกลงค่ะ ในที่นี้โปรแกรมแจ้งว่ารอบบัญชีที่จะปิดนะคะ เป็นวันที่ 1 เดือน 1 2558 จนถึงวันที่ 31 เดือน 12 ปี 2558 และรอบบัญชีเริ่มใหม่นะคะ จะเป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2559 สังเกตนะคะ ปี 2559 จะอยู่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 ส่วนงวดที่ 13 ถึงงวดที่ 24 นะคะ จะเป็นปี 2560 หลังจากเราตรวจสอบวันที่สิ้นงวดถูกต้องแล้วนะคะ ในที่นี้เราสามารถคลิกที่ตกลงได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเรายังไม่มั่นใจในการปิดประมวลผลครั้งนี้ เราสามารถยกเลิกได้เลยนะคะ ในที่นี้ดิฉันต้องการปิดประมวลผล คลิกที่ตกลง เราต้องรอนะคะ จนกว่าโปรแกรมจะขึ้น pop-up แบบนี้ก็คือการปิดประมวลผลสิ้นปีเรียบร้อยแล้ว เวลาที่ใช้ 0.0303 หลังจากนั้นคลิกที่ตกลงค่ะ หลังจากที่เราปิดประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบรอบบัญชีอีกสักครั้งหนึ่ง เมนูเริ่มระบบ ข้อที่ 3 กำหนดรอบบัญชี สังเกตนะคะ วันที่เริ่มรอบบัญชีเปลี่ยนให้อัตโนมัติ เป็นปี 2519 เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 9 นะคะ เราควรที่จะพิมพ์รายงานหลังปิดประมวลผล เพื่อตรวจสอบยอดยกมาว่ายอดแต่ละระบบถูกต้องหรือเปล่า เริ่มจากในส่วนของรายงานลูกหนี้เลยนะคะ เข้าไปที่เมนูรายงาน ข้อที่ 1 พิมพ์รายงาน รายงานลูกหนี้นะคะที่ฉันแนะนำเป็นข้อที่ 1 A 2 รายงานลูกหนี้คงค้างณวันที่แบบละเอียดณวันที่เนี่ยให้ใช้เป็นวันเดิมเลยนะคะ เป็นวันที่ 31 เดือน 12 ปีที่เราปิดไปแล้วก็คือปี 58 รหัสลูกค้านะคะ เลือกจากลูกค้าคนแรกสุดจนถึงคนสุดท้าย จากนั้นกดคลิกที่ปรินเตอร์ จอภาพตกลง เห็นไหมคะ จะมี invoice เบอร์ 3 เป็นยอดยกมามาให้ 48,150 ถ้าสมมตินะคะว่าเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น หรือว่าปิดมาแล้วยอดยกมาไม่ตรงกับยอดสิ้นปี อย่างเช่นลูกหนี้คงค้างยกมาเนี่ย ถ้าเราต้องการแก้ไข เราสามารถไปแก้ได้ที่เมนูการเงินค่ะ ข้อที่ 1 รับเงิน แล้วก็ไปข้อ 6 บันทึกลูกหนี้คงค้างยกมานะคะ สามารถแก้ไขยอดให้ถูกต้องได้เลยในหน้าจอนี้ค่ะ ต่อมาจะไปที่รายงานของเจ้าหนี้ เมนูรายงานข้อที่ 2 รายงานเจ้าหนี้ แนะนำเป็นข้อ A นะคะ เจ้าหนี้คงค้างณวันที่ ไปข้อที่ 2 แบบละเอียด ทีนี้นะวันที่ 31 เดือน 12 เช่นเดียวกันค่ะ รหัสเจ้าหนี้จากคนแรกสุดจนถึงคนสุดท้าย คลิกที่ปรินเตอร์ จอภาพตกลง ในที่นี้มี RR เบอร์ 2 เป็นยอดยกมา 37,450 บาท เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเจ้าหนี้ยอดยกมาแสดงผิด เราสามารถไปแก้ไขได้ที่เมนูการเงิน ข้อที่ 2 จ่ายเงิน และอยู่ที่ข้อที่ 5 ค่ะ บันทึกเจ้าหนี้คงค้างยกมา ต่อมาเป็นรายงานสินค้ายกมานะคะ แนะนำไปที่เมนูรายงานข้อ 4 รายงานสินค้าคงคลัง ไปที่ข้อ 3 ค่ะ สรุปยอดเคลื่อนไหวของสินค้า แล้วก็ไปข้อ 1 เรียงตามรหัสสินค้า 4 3 1 ณ วันที่นะคะ เป็นวันที่ 1 เดือน 1 ต้นปีใหม่ของเราคือปี 59 จนถึงวันที่ 1 เดือน 1 ปี 59 เราจะดูในส่วนของยอดยกมาเท่านั้นนะคะ และในส่วนของพิมพ์รายการไม่เคลื่อนไหวต้องติ๊กถูกเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นกดปรินเตอร์ จอภาพตกลง ในที่นี้ให้ดูคอลัมน์ที่เขียนว่ายอดยกมาค่ะ สังเกตนะคะ ยอดยกมา 51 แล้วก็มูลค่ายกมาจะเป็น 229,500 บาท อันนี้ถูกต้องนะคะ แต่ถ้ามันไม่ถูกต้อง ก็สามารถแก้ไขยอดยกมาของสินค้าได้นะคะ ที่เมนูสินค้า ข้อที่ 2 รายละเอียดสินค้า ถ้าเป็น FIFO นะคะ ให้ดูที่ F7 แก้ไขล็อตสินค้ายกมาที่ตารางด้านล่างได้เลย แต่ถ้าเป็น Average นะคะ แก้ไขที่ F8 คลังสินค้า ในส่วนของยอดยกมากับมูลค่ายกมา แก้ไขตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกปิดหน้าจอ สุดท้ายนะคะเป็นยอดยกมาด้านบัญชี เราแนะนำไปที่เมนูรายงานข้อ 5 รายงานบัญชี ข้อ 6 งบทดลอง และเลือกข้อที่ 1 งบทดลองแบบเต็ม ณ วันที่เป็นวันที่ 1 เดือน 1 ต้นปีใหม่ จนถึงวันที่ 1 เดือน 1 ต้นปีใหม่นะคะ หรือว่าเราจะเอาสิ้นสุดณวันที่ 31 เดือน 1 ก็ได้ แต่ห้ามเกินเดือน 1 ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ปรินเตอร์ แสดงผลจอภาพตกลง ให้ดูในส่วนของคอลัมน์ยอดยกมาค่ะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ไปเทียบกับในส่วนของงบดุลที่เราพิมพ์เก็บไว้ มูลค่าเป็น 362,201 บาท ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าไม่ถูกต้องเราก็สามารถไปแก้ได้ที่เมนูบัญชี ข้อที่ 3 บันทึกยอดยกมา และข้อที่ 1 ค่ะ บันทึกยอดยกมานะคะ สามารถแก้ได้เลยค่ะตรงนี้ คลิกปิดหน้าจอ คลิกปิดหน้าจอนะคะ จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนของการปิดประมวลผลสิ้นปี ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ